สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา อ่าที่บ้านพี่สาวเนาะเราจะมาดูเขาทำการเกษตรนะครับ แต่ของเขาเขามีน้ำ เขามีน้ำ โซลาร์เซลล์นะครับ น้ำเขาก็จะไหล ดี อันนี้เขาก็จะ ลงข้าวโพดนะครับ ลงข้าวโพด มันก็ลงลงเยอะครับ จะไปดู จะพาไปดูผักนะครับ นางปลูกผัก อันนี้ข้าวโพดกำลังงอก พิกัดก็บ้านเป้าน้อยหมู่สิบนะครับ ตำบลโพนโกอำเภอสนม เป็น ของ พี่สาวนะครับ เรามาดูผัก นางปลูกผัก เขามีน้ำอะครับคือ คือพิกัดหมู่บ้านเขาจะมีแหล่งน้ำด้วย อันนี้จะเป็นกระเทียมนะครับที่เขาปลูก ต้นหอม ก็ก็เยอะนะครับก็เยอะ ก็ถ้ากินก็มาเอาไปกินได้เลย <laughs> เอาไปกินได้เลย หมายถึงผมนะครับหมายถึงนักพัฒน์นะครับ นี่ผักชี เดี๋ยวถ่ายเสร็จจะเก็บผักผักชีอยู่ เนี่ยครับแหล่งน้ำเขา แหล่งน้ำ แหล่งน้ำ ก็ระบบนิเวศก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าน้ำน้ำคือเป็นสิ่งให้ น้ำจะให้สิ่งมีชีวิตนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูพริก นางปลูกพริก ด้วย กระเทียมนะครับ อันนี้กระเทียม อันนี้พริกออกดอกละ ออกดอกแล้ว เป็นลูกแล้ว มันเป็นลูกเร็วเนาะพริกเนี่ย พริกนี่จะออกลูกเร็ว ปลูกไม่นาน ปลูกไม่นานก็ ให้ผลผลิตแล้วครับพริก อันนี้นางจะปลูกในลักษณะไว้กินในครัวเรือนนะครับ แต่ก็จะมี มีคนมาซื้อ มีคนมาซื้อ ปลูกนางปลูกกินเหลือกินก็ ขาย อันนี้ครับ แต่ขายนางไม่ได้ นางไม่ได้มีตลาดหรอก ส่วนมากเขาจะมาซื้อที่สวน นะครับ อันนี้บักมี่นะครับบักมี่ บักมี่ต้นนี้หวานคักครับ เคยกินแล้วหวานแห้ง ต้นหอมครับ อยู่บ้านเอิ้นผักบัว อันนี้ออกดอกแล้ว ผักชี โอ้มะละกอ มะละกอ คือถ่ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ เราจะเก็บผักชีนาง อันนี้จะเป็นเกษตรแบบ ไว้กินในครัวเรือนนะครับ ไม่ได้ขาย แต่ก็จะมี มีคนมาซื้อไปขายต่ออีกทีหนึ่งก็ก็มี คือไม่ต้องขอ <laughs> ตลกว่ะ คือไม่ต้องขอหรอกครับ ของพี่สาวก็เหมือนของเรา อันนี้มโนไปเองนะครับ ว่าของพี่สาวก็เหมือนของเรา เอาไม่เยอะหรอก เอาพอกิน หอม แค่นี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ อ่ามีมีหยังก็คอมเมนต์ อ่าแสดงความคิดเห็นได้เนาะครับใต้ คลิปนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่า ทางช่อง นักพัฒน์การเกษตรนะครับ Channel นะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ